โอ้โหขึ้นมาอุ้ย อลังการมากเลยนะอุ้ยจิวเวลรี่โอ้ของแพงเท่านั้นเลย เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox นี่ครับผม วันนี้เราจะมาสร้างห้างสรรพสินค้านะครับด้วย100วันนี้ครับเดี๋ยวมาดูว่าห้างเรานี้จะเติบโตขนาดไหนนะครับผมซึ่งในวันแรกนี้ครับผมเราก็จะได้มาแบบนี้เลยนะครับผมเงิน 5,000 บาทนะครับแค่นี้เลยนะครับแล้วก็วันนี้เขาก็จะให้เรา สร้างอะไรก่อนนะครับผมโอเคเราก็จะสร้างตามเขาไปก่อนนะครับผม เขาให้เราซื้อชั้นนี่ครับ อ๋อซื้อเคาน์เตอร์นี่ครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกัน ตอนแรกเราก็จะต้องทำแบบฝึกไปก่อนนี่ครับผม มีรถมาให้ด้วยโอเคครับผมเขาก็จะให้เราเอารถเนี่ย รถที่ออกไม่ได้โอเคแป๊บนึงนี่ครับ เราก็ออกไปข้างนอกแล้วก็เลือกรถลงมานี่ครับ แล้วก็ เหมือนเขาจะให้เราไปซื้อของนี่เองนะครับโอเคแล้วก็จะไปซื้อของมาขายนี่ครับผมตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เราจะต้องมารับของนี่ครับผมทุกคน เหมือนเขาให้เรามาอยู่ตรงนี้นะเป็นล็อกเป็นล็อกนี่ครับโอเคเราก็จะมารับของนี่ครับ โอเคลง นี่เราก็จะมาซื้อของนี่ครับผมโอเค พ่อใหญ่มีอะไรขายบ้างโอเคเขาก็จะให้เราซื้อกระป๋องอันนี้ไปก่อนนะครับ ซื้อไปโอเค ชำระเงินครับเอาไปอีกครับเอาไปอีกครับ เอาไปอีกประมาณนี้นะครับแล้วก็จะเอาของกลับไปไว้ใน เซลล์ของเราเนี่ยครับผมในสต็อกของเรานะ วันนี้เขาก็จะให้เราแพ็คของลงใส่กล่องนะครับผมแล้วก็เอาขึ้นรถไปเลย โอเค เดี๋ยวมาดูว่าวันที่2เนี่ยเราจะเป็นยังไงนะครับผม โอเคดีครับซึ่งในวันที่2เนี่ยเราก็จะมาเช็คว่าร้านค้าของเรานี่เป็นไงบ้างนี่ครับพอดีเราลงสต็อกสินค้าไว้ประมาณนึงแล้วนี่ครับผม มาแล้วก็ต้องรอกำไรก่อนนี่ครับผม โอเคผลไม้โอเคเริ่มดีขึ้นโทรศัพท์เหลือ2เครื่อง โอเคอันนี้เหลือเยอะอยู่นะตัวนี้ โอ้โหแต่ละอย่างนี่ครับผม จิวเวลรี่เหลือหรือเปล่าโอ้โหจิวเวลรี่เหลือเยอะเลยนี่ครับกำไรก็ค่อนข้างที่จะน้อยนี่ครับผม เราก็จะไปหาซื้อของนี่ครับผมทุกคน ซึ่งในวันที่2เนี่ยพี่ก็ได้มาซื้อของเนี่ยเพื่อที่เราจะไปเติมสต็อกนี่ครับผมก็ได้ซื้อไปค่อนข้างที่เยอะเลยนะครับ เพราะว่าเรา อยากได้กำไรเยอะนะครับซื้อเสร็จเราก็ต้องมาแพ็คของเช่นเคยเนี่ยไปชนไปหนึ่งที โอเคนะครับเราเข้าไม่ได้นะครับเราก็ต้องหมุนวงซ้ายเข้าโอเคแพ็คของเรียบร้อยแล้วนี่ครับก็จะเอาของไปเก็บไว้ที่บ้านนะเพื่อที่เราจะลงเซลล์แล้วก็ให้มันทำกำไรให้เรานี่เองนะครับผมโอเคเราก็จะกลับบ้านแต่ในตอนนี้นะครับพี่ได้ขับรถตกเหวไปเลยครับผมทุกคนโอ้โหพร้อมกับกล่องพัสดุที่ยังไม่ถึงล้านนี่ครับผมโอ้โห skill การขับรถโคตรไก่ โอเคนะครับเราก็ต้องบรรทุกรถอย่างนี้เลยนะครับให้มันลงไปในโลกอีกโลกหนึ่งโอเคลงมาแล้วอย่าบอกว่าลงจุดเดิมโอเคลงจุดดีที่ดีเลยนะครับโอเคตอนนี้เราก็ ตื่นมาแล้วก็งงๆนิดนึงนี่ครับพี่ก็จะต้องขับรถกลับบ้านนี่ครับเพื่อที่จะเอาของไปแพ็คให้ได้นะครับโอเคนะครับซึ่งในวันที่2นะครับเราก็ต้องของมาแพ็คลงกล่องพัสดุไอ้กล่องเซลล์ของเราดีครับผมโอเคนี่ก็มีของประมาณนี้เลยเนี่ยวันที่2นะครับก็กำไรยังไม่เยอะมากนะครับ และในวันที่2นี่ครับคือในวันที่2พี่ก็ได้มาเช็คในราวตากผ้าเนี่ยครับมันยังไม่มีผ้าตากเนี่ยพี่ก็เลยขับรถไปเอาผ้ามาเนี่ยเพื่อที่เราจะมาไว้ในสต็อกนั่นเองและในวันที่3เนี่ยพี่ก็ได้มาสำรวจห้างของคนอื่นนี่ครับผมซึ่งพี่ดูผ่านไปผ่านมาแล้วโอ้โหทำไมมันเวอร์ขนาดนี้ทุกคนดูดิเป็นโซนเป็นโซนเลยนี่ครับโซนไหนเป็นโซนไหนเสื้อผ้านี่มีครบเลยนะครับเครื่องออกกำลังกายก็มีนะครับผักผลไม้โอ้โหและคนโคตรเยอะเลยเนี่ยครับทุกคนพี่ก็เดินไปวนมาเนี่ยเพื่อที่จะเก็บรายละเอียดเนี่ยครับแล้วก็ไปปรับปรุงในร้านของเราเลยครับผมโอ้โหดูดิผลไม้รากไม้เนี่ยครับผมพี่ก็เดินวนไปวนมาเนี่ยครับโอ้โหคือแบบความเหลือใจเขาอะครับทุกคนโอ้โหดูดิและเช่นเคยเนี่ยครับผมในวันที่3เนี่ยพี่ก็ได้ขนของเนี่ยเพื่อที่เราจะไปไว้ในสต็อกอย่างเยอะเลยเนี่ยครับผมเพื่อที่มันจะได้สร้างกำไรให้เราเลยได้เป็นห้างด้วยเร็วเนี่ยพี่ก็เอาของมาไว้ในสต็อกเนี่ยครับผมแล้วก็จัดวางอะไรให้ลูกค้าเขาเลือกซื้อเนี่ยครับผม โอเคนะครับผมในวันที่4นะพี่ก็ไม่มีอะไรนะครับพี่ก็ซื้อของแล้วชนอะไรไปเยอะมั่วตัวไปหมดเลยครับ skill การรถพี่ก็ยังไม่ดีมากเนี่ยครับผมพี่ของมาเติมที่ shelf ของเราเนี่ยครับผมแล้วก็หาดูนี่ครับว่ามีอะไรที่มันน่าขายบ้างนะครับก็ดูไปดูมาเฮ้ยมันมีแต่ของแพงนี่หว่ายังไม่ถึงเนี่ยโอเคแล้วก็จุดเท่านี้ไปก่อนเนี่ยหลังจากนั้นพี่ก็ หาพวกโต๊ะไม้อะไรมาวางนี่ครับผมเพื่อที่จะเป็นวางชั้นวางของครับซึ่งโต๊ะไม้และในวันที่5ก็ไม่มีอะไรมากนะพี่แค่ทำตัวเหมือนเป็นกล้องวงจรปิดเนี่ยเพื่อที่ดูว่าอันไหนขายดีอันไหนขายไม่ดีเนี่ยเพื่อที่จะเอามาขายต่อเนี่ย ตอนนี้มันก็ผ่านไปกี่วันแล้วนะ โอ้น่าจะหลายวันแล้วเนี่ยครับผมดูดิครับตอนนี้พี่ได้มีการสร้างไอ้ตัวรางรถเนี่ยผมเพื่อที่ให้มันมีคนเข้ามาเยอะขึ้นนะครับแล้วก็มีการทำไปถึงชั้น2นะครับแล้วก็มีบันไดเลื่อนด้วยนะครับทุกคนตอนนี้พี่ก็คอยแต่มองดูความสำเร็จของตัวเองครับซึ่งมันไม่ได้แค่นี้นะทุกคนเราจะลง detail ให้ไปเยอะกว่านั้นนะครับผมซึ่งนี้มันก็ผ่านมาประมาณ20วันแล้วกันเองประมาณนี้นะครับพี่ก็ดูนะครับ ก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วดีครับผม ในระหว่างที่ผ่านมาเนี่ยพี่ก็มีการสร้างไอ้รางรถเนี่ยเพื่อที่เราจะรองรับคนให้คนมากขึ้นนะครับแล้วก็กดไปมันไม่ได้นะครับ <laughs> เพราะว่าเงินเราต้องมีมากกว่านะครับพี่กดแต่พี่ก็กดได้แล้วแล้วพี่ก็เลยเอาเงินที่เหลือเนี่ยครับมาลงของสต็อกอะไรปกติเลยนะเพื่อที่จะ ให้มันมีของเต็มสต็อกไว้ตลอดเนี่ยเพื่อที่ไม่ให้ลูกค้าเสียใจเดินกลับไปแล้วร้องไห้พี่ก็ลงกระทะอะไรไปเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็มีลงของเล่นนะครับของเล่นเนี่ยขายดีมากเลยพี่ก็ลงไว้เยอะๆเลยนะของเล่นเนี่ยดูครับโอ้โหรถเรียงกันแบบโอ้โหโคตรเยอะเนี่ยครับผมคือแบบตอนนี้เศรษฐกิจก็เริ่มรุ่งเรืองขึ้นนะครับผมโอเคนะครับก็ลงไปจักรยานนี่ก็เอามาขายเลยมีการเอาจักรยานมาขาย iPad นี่มีหมดเลยครับนี่นมด้วยอะไรด้วยนะครับเครื่องออกกำลังกายก็เริ่มจะมีโปรเจกต์นี้ครับผมทุกคนโอเคตอนนี้พี่ก็ได้ไปแอบดูบ้านของคนอื่นนี่ครับผม นี่บ้านของเราก็สวยเนี่ยพี่ก็แอบดูบ้านของคนอื่นนะไปดูนี่ว่าเขาทำยังไงยังไงนะครับเพิ่งก็ไปดูโอ้โหบ้านเขาทำโคตรใหญ่โคตรอลังการนะครับสีเขียวโอ้โหดูดิมีป้อมอะไรด้วยนี่ครับผมทุกคนดูเข้าไปข้างในโอ้โหคนโคตรเยอะนี่ครับผมโอ้โหดูโอ้โหชั้นเนื้อโอ้โหดูดิเนื้อวางกันเป็นแบบ น่ากินจริงโอเคพี่ก็ดูด้วยนะมีบันไดลิฟต์ด้วยอะไรด้วย แล้วพี่ก็เหลือใจจริงๆเนี่ยพี่ก็เดินไปดูนี่ โหดูดิของวางเป็นแบบระบบระเบียบมากเลย เนี่ยผมก็ประมาณนี้เนี่ยโอ้โหดูดิต้นไม้โคตรเยอะ ประมาณนี้เนี่ยโอเคเดี๋ยวผมในระหว่างวันที่20เนี่ยพี่ก็ได้มีการเพิ่มพนักงานเข้ามานะครับซึ่งเป็นพนักงานเป็นผู้จัดการนั่นเองเนี่ยผมนี่พี่ก็เพิ่มมามีแคชเชียร์2คน มีผู้จัดการอะไรพี่ก็ลอง add มานะครับซึ่งตอนนี้พี่ก็ยังไม่รู้เรื่องเท่าไหร่พี่ก็เลย add มามั่วๆไปแต่จริงๆแล้วมันก็ต้องมีระบบจัดการที่ดีนะครับแล้วก็ต้องมีเงินทุนด้วยนะครับทุกคน นี่พี่ก็ add มาปรากฏว่ามันขาดทุนนะครับทุกคนพี่ก็ลอง add ดูนะครับตอนนี้ก็เจริญรุ่งเรืองนะครับเห็นไหม เงินโอ้โหหายไปปุ๊บปุ๊บเลยนะครับทุกคนคือเราต้องมีเงินสำรองไว้นี่ครับผมซึ่งพี่ก็คิดผิดมากๆเลยในตอนนี้จากนั้นพี่ก็ได้ถอนออกนี่ครับผมแล้วก็มีการพักงานด้วยอะไรด้วยนะครับตอนนี้พี่ก็ลองทำดูนะครับที่มันคืออะไรไดเวอรี่อะไรวะเนี่ยพี่ก็ทำไปนี่ครับ แต่ตอนนี้พี่ยังไม่ได้ถอนพนักงานนะครับทุกคนแต่ว่าจะมีตอนนึงที่พี่ถอนพนักงานไปเนี่ย โอเคนะครับผมและในวันนี้เนี่ยก็เป็นประมาณวันที่22เนี่ยครับผมพี่ก็ได้ทำชั้น2เนี่ยครับก็มีการเอาบล็อก อันละ40 บาทเนี่ยครับผมราคาแพงมากเนาะก็มาวางแล้วก็มีการวาง สต็อกของวางที่วางชั้นของเดี๋ยวผมวางชั้นของไปเนี่ยครับซึ่งก็หามุมอยู่ตั้งนานเนี่ยว่ามุมไหนดีที่มันจะเข้า กับไอ้ให้มันแบบดูแบบ modern ให้มันดูแบบ เท่ๆหน่อยอะไรเงี้ยพี่ก็จัดวางนานอยู่พอสมควรเนี่ยครับผม นี่แล้วก็ของมาวางลงนี่ครับ ของมาวางอย่างเยอะนี่ครับผมพวก อะไร ของใช้ต่างๆนี่ครับผมแต่ปรากฏว่านี่มันคนขึ้นมาไม่ได้เลยครับผมเราก็ต้องรีบเลยนะเพราะว่าคนต้องการใช้นะพี่ก็ต้องไปหาซื้อไอ้บันไดเลื่อนเนี่ยขึ้นมาเพื่อความ สวยหรูดูเพลงเนี่ยพี่ก็ต้องหาบันไดเลื่อนมาวางก็หาตำแหน่งอยู่ดีว่าตำแหน่งไหนเหมาะสมวะ โอเคก็วางไปเนี่ยครับผมแต่คนก็ขึ้นไม่ได้อีกเนี่ยครับผมเพราะว่าเราต้อง หันบันได มีบันไดขึ้นแล้วก็บันไดลงนั่นเองนะครับผม และในวันที่23เนี่ยพี่ก็ไม่มีอะไรนะครับพี่ก็แค่ลงของเล็กๆน้อยๆที่มันขาดเหลือนะครับก็ลงของไปเนี่ยโอ้โหพวกมีดโต้กระทะนี่ขายดีมากเลยครับพี่ก็ต้องลงเยอะหน่อยแล้วพอลงของเสร็จนะพี่ก็วิ่งเล่นนี่ครับผมสำรวจชั้นบนชั้น2นะว่ามันเป็นยังไงบ้างมีน้ำตกแล้วด้วย นี่ครับผมแล้วก็เอาขยายตัวโทรศัพท์มาไปทางนี้เนี่ย และในวันที่24เนี่ยพี่ก็ได้มองดูสถานการณ์นะว่าอันไหนมันเป็นตลอดหรือเปล่านะครับอันไหนขายไม่ดีอันไหนขายดีนะครับก็พอดูนะครับการเงินของเราดีไหมแล้วก็มีรถเข้ามาเยอะหรือเปล่าอะไรพวกนี้นะครับก็สำรวจไปนะครับผมมีพนักงานบ้างด้วยนะครับเดินวนไปวนมาด้วยก็เสียงไล่ออกด้วยนะครับผมโอ้โหดูดิโอ้โหเงินก็ เพิ่มขึ้นเล็กๆน้อยๆนะครับพี่ก็มีตกแต่งอะไรนิดๆหน่อยๆดีครับผม โอเคนะครับผมซึ่งในวันที่ 25 นี้นะครับพี่ก็มาดูห้างนะครับห้างตัวอย่างของเพื่อนนะครับผมวันนี้นะเขาก็รู้จักพี่นิดๆหน่อยๆก็มาเดินดูนะครับเขาก็จัดของยังไงนะครับดูดิโอ้โห สุดจัดเลยนะครับมีบันไดเลื่อนสองข้างนะครับแล้วก็ขึ้นไป ตามระบบระเบียบไปนิดๆหน่อยๆขึ้นมาชั้นบนโอ้โห Amazing มากเลยนะครับ ก็จัดแบบเป็นระบบระเบียบมากเลยนะทุกคนดูดิ จิวเวลรี่คือเยอะมากนะครับแล้วก็เป็นห้องเป็นโซนเป็นโซนนี่ครับเหมือนของจริงเลยเนี่ยคนดูดิโอ้โหเสื้อผ้านี่ไม่ต้องห่วงเลยแล้วก็โซนผักนี่ก็จัดแบบโอ้โหอลังการมากเลยนะครับ เป็น store ผักอะไรพวกนี้เลยนะครับแล้วคนคือเยอะมากแน่นมากด้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับคืนวันที่25นะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับตัดไว้แค่นี้ก่อนวันที่25นะครับผมถ้าเกิดใครอยากให้มี EP 2ก็คอมเมนต์มานะครับ แล้วก็ มันก็จะไม่ตรงเวลาจะไม่ตรงมากอะไรมากนะผมก็เป็นคอนเทนต์อะไรไปนะครับผมก็สำหรับใครชอบวิดีโออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เจ็บนิ้วว่ะ